สาวนะคะ
ขอต้อนรับ มิตรนักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่
เอายาดีมาแล้วคุณเอเอายาดีมาแล้ว
ดินแดนแห่งเสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่อันทวีผา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า
ยามานั่งข้างหน้าแล้วคุณเอมานั่ง
ที่จืดจางห่างหายไปนาน
เป็นคนลุกเนาะ
ปีแล้วปีเล่า
ไอ้ดันย่า
ปีเก่าปีใหม่
อาคุณเอกอาคี
บทเพลงชั้นเยี่ยม
บกเอกอาคีบกเอกอาคีค่ะ
จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย
ท่านบก บกเอกอาคี
ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม ขอรอยยิ้มหวานหวาน ผสานเสียงปรบมือต้อนรับ
อ่า
ธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าวสุปรียา
เดี๋ยวเสียงย่าจะไม่มีแล้ว ตื่นเต้นนะคะ เออดูพี่ข้าวดูเห็นไหมนั่นน่ะ ไม่เราน่าจะไม่เห็นเนาะญาติใดดูลูกเห็นไหมเห็นพี่ข้าวไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูจะมีเรื่องเล่า เก้า เออนั่นนะ เออวันนี้ไว้ผมบ๊อบ <laughs> เมื่อวานผมยาวเออ เออ บารมีวันนี้ไว้ผมบ๊อบ บาท ใจ ลมเก้าเผา ชอบใจ ค่ะตัวใหญ่ค่ะ ขนลุกแล้วค่ะ เออป้าแดงอยู่ด้วยป้าแดงป้าแดง เอาเข้าไปนั่งข้างในได้แล้ว
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตทักทายอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ กรุงเทพมหานครจ๋า เสียงต้องดังกว่านี้คนเยอะมากเลยรอบเวที กรุงเทพมหานครจ๋า ปทุมธานี เอาเหรอคะ เอาใหม่งั้นเอาใหม่ หนูเข้ามาเขตรถติดปุ๊บ หนูตีไปกรุงเทพหมดเลย หนูคิดว่าการที่รถติดนี่คือเข้ามากรุงเทพแล้ว เอาใหม่เอาใหม่นะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาใหม่ ปทุมธานีจ๋า ฟิวเจอร์พาร์คจ๋า ร รักต้นข้าวไหมจ๊ะ
รัก
ถ้ารักต้นข้าว ต้องรักพี่เอสุภชัยด้วยนะจ๊ะ
จ้า
พี่เอน่ารักมากเลยค่ะ ลงไปนั่งข้างล่างเลย เสียงปรบมือดังๆให้พี่เอสุภชัยจ้า ลงไปนั่งข้างล่างเลยนะคะ พ่อแม่จ๋า
จ้า
ขอขายของเลยนะคะ เอแฟร์อร่อยเกรด เอ โดยพี่เอสุภชัย มีแต่ร้านอาหารอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศนี้นะคะ ฉะนั้น เมื่อดูคอนเสิร์ตหนูจบ ใครไม่ซื้ออาหาร หนูจะไม่ให้ออกจากห้างเลย หนูจะให้ทีมงานหนูไปยืนดักแต่ละประตูไม่ให้พ่อแม่ออก หนูดีใจมากนะคะดีใจมากๆเลยที่นักร้องบ้านนอกอย่างหนูนะคะ
อยู่เป็น
ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาร้องเพลงในห้างสรรพสินค้า ปกติหนูก็จะร้องเพลงอยู่ตามงานวัดนะคะ ร้องไปเหงื่อแตกไปนะคะ ถ้าไม่มีพี่เอสุภชัยหนูก็จะได้มาร้องในห้างหรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าร้องเพลงไป ก็ไม่ต้องมาคอยเช็ดเหงื่อ แต่ก็เหมือนเหงื่อจะออกอยู่นะป้าแจงร้อนปะหนูว่าปะ สงสัยพ่อแม่แย่งแอร์หนูไปหมดแล้ว
มันร้อนคนเยอะ ใช่
หรือตื่นเต้นก็ไม่รู้นะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า
จ๋า
หนู กับย่านะคะ สมัยก่อนเนี่ย เราไปร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ วันหนึ่งอะค่ะ เราได้สองร้อยสามร้อยเราก็ดีใจมากแล้วค่ะ เราก็มีตังค์ซื้อข้าว มีตังค์ไปโรงเรียน วันนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ หนูกับย่าก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีแฟนเพลง เอ็นดูหนูนะคะ รักหนู หนูสัญญาว่าจะตอบแทนแฟนเพลงทุกท่าน ด้วยบทเพลงที่หนูสามารถทำได้ ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตรับ ช่อดอกไม้ ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะ เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นของ
แม่แม่จ๋าแบ่งกันดูนะคะ อย่าเบียดกันนะคะ ห้ามเป็นลมนะคะ อย่าเพิ่งเป็นลม พี่ๆทีมงานช่วยดูหน่อยนะคะ ถ้าคุณแม่เริ่มมีอาการวิงเวียนนี่ต้องชาร์จเลยนะคะ ใครแบบไม่ไหวยกมือได้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะได้เดินไปดูกัน ค่ะ ฟังอากาศร้อน ฟังเพลงเพราะๆอ๋อหนูลืมไปหนูจะบอกว่า พี่เอสุภชัยเป็นคนนครใช่ไหมคะ เป็นคนใต้ที่สวยที่สุด วันนี้ ค่ะ วันนี้หนูก็เลย มีเพลงมาฝากนะคะ มาฝากกับบทเพลงเพลงนี้ค่ะ
เออค่ะก็แอร์เหมือนกันค่ะ
บอกแล้วแอร์แอร์ทุกคนเยอะเหงื่อไหล
ใช่แอร์ไม่แพ้อเรา
แอร์สู้ไม่ได้
แอร์สู้ไม่ได้
มีพัดลมตัวใหญ่ระบาย
คนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งละมานเดียวดาย ทอดรูปนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้อง โนรา ขอเสียงแฟนเพลงต้นข้าวดังๆหน่อยจ้า คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง เป็นเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลง คนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งละมานเดียวดาย ทอดรูปนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้อง โนรา ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณสำหรับพวงมาลัย
จ้า
หนูต้องได้รับเกียรติแค่ไหนคะเนี่ย ที่พี่เอต้องมา นั่งกับพื้นดูหนูคะเนี่ย อะไรนะคะ มีความสุขที่ได้นั่งดูกับแฟนคลับขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โอ้พี่เอนั่งพื้นเลยว่ะ
พ่อพ่อแม่จ๋า
โอ้
พี่เอสุปชัย นั่งกับพื้นกับพวกเราทุกคนดูหนูร้องเพลง
โอ
หนูไม่รู้จะพูดยังไงคะ
้
หนูก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ เสียงปรบมือให้พี่เอหน่อยได้ไหม